งานทอดกฐินสยองขวัญ ขบวนแห่ผี เสียงดนตรีอันครึกครื้นของญาติโยมที่มาร่วมแห่ในบุญกฐินดังขึ้นกลางดึก ทำให้หลวงพ่อหนึ่ง ต้องตื่นขึ้นมาด้วยความแปลกใจ ท่านมองไปที่หน้าอุโบสถ เห็นญาติโยมจำนวนมากถือต้นกฐินที่ประดับประดาไปด้วยเงิน กำลังร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน หลวงพ่อหนึ่งแปลกใจมากที่อยู่ๆมีการแห่กฐินกลางดึกขนาดนี้ จึงเดินเข้าไปสอบถาม หยุดก่อนโยมหยุดก่อนพวกโยมนี่มันเรื่องอะไรกันทำไมถึงมาแห่แหนกลางดึกกันแบบนี้ล่ะเนี่ย สวัสดีครับหลวงพ่อผมชื่อสมพงษ์เป็นเจ้าภาพกฐินครับ หลวงพ่อได้ยินมาว่ากฐินตกค้างที่วัดนี้ไม่มีใครจองกฐินผมกับบรรดาญาติมิตรที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้าเห็นว่ามีศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยมาขอเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในครั้งนี้ครับ อ๋อสาธุนะโยมแต่ทำไมต้องมากันกลางดึกขนาดนี้ล่ะอาตมาก็ไม่ได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้าเลย อ่าก็พวกผมสะดวกกันแค่ตอนกลางคืนนะครับกลางวันพวกเราไม่สะดวก แต่อาตมาก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ ถ้าเป็นมหรสพที่นำมาเฉลิมฉลองก็ว่าไปอย่าง ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่ครับก็พวกผมมีจิตใจศรัทธาจะมาตอนไหนก็ไม่เห็นสำคัญเพียงแค่อยากจะนำปัจจัยมาถวายสร้างศาลาแต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยทำไมศาลาถึงมีแต่เสาไม้เก่าๆเท่านั้นทั้งๆที่ก็ได้ยินมาว่าศาลาถูกสร้างมานานมากกว่าสิบปีแล้ว เออก็ก็ปัจจัยมันยังไม่พอยังไงล่ะโยม ในแต่ละปียอดกฐินผ้าป่าหรือทำบุญอื่นๆก็ได้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับใช่ไหมแล้วทำไมถึงยังไม่พออีกล่ะครับหลวงพ่อ เออแล้วเออปีนี้ได้เท่าไหร่ล่ะยอดกฐิน ห้าแสนกว่าๆนะครับหลวงพ่อ อืมก็เพราะได้น้อยอย่างนี้ไงล่ะโยมศาลาก็เลยสร้างไม่เสร็จได้แต่เสาไม่กี่ต้น จริงๆบุญกฐินควรจะได้หลักล้านกันนะโยม หลวงพ่อพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับจะได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ศรัทธาของญาติโยมที่เขาต้องการจะถวาย เฮ้ยก็อิฐหินปูนทรายมันแพงมากเลยนะโยมโปรดเข้าใจ มันแพงเหรอแพงอะไรกันครับหลวงพ่อ <laughs> หรือว่าที่จริงแล้วหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนอมเงินทำบุญกันล่ะครับ อ้าวโยมทำไมพูดใส่ร้ายกับพระกับเจ้าอย่างนี้ล่ะ ก็มันจริงไหมล่ะครับก็หลวงพ่ออมเงินทำบุญเอาไว้แล้วเก็บไปใช้จ่ายส่วนตัวทำให้ศาลาแห่งนั้นสร้างไม่เสร็จสักทีคงเพราะเหตุนี้ละมั้งครับที่ไม่มีใครมาจองกฐินที่วัดนี้เลย เฮ้ย โยมอย่ากล่าวหากันลอยๆแบบนี้โดยไม่มีหลักฐานนะอาตมาไม่ได้อมเงินวัดแม้แต่น้อย หลวงพ่อเลี่ยงบาลีใช่ไหมล่ะไม่ได้อมเงินวัดแต่อมตังดีละงั้นหลวงพ่อก็มาอมตังกับพวกผมเลยดีกว่าครับ <laughs> ว่าแล้วนายสมพงษ์กับพรรคพวกก็อ้าปากขึ้น มีเหรียญบาทในปากซึ่งเป็นเหรียญบาทที่ใส่ไว้ในศพเรียกว่าเงินปากผี อีกทั้งหน้าตาของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ร่างกายพวกเขาเป็นสีดำเหมือนถูกเผาร่างจนไหม้เกรียม พวกเขาต่างหัวเราะอย่างสะใจใส่หลวงพ่อ ทำให้หลวงพ่อถึงกับสะดุ้งและอ้าปากค้าง เย้ย นี่มันผีนี่นาออกไปออกไปอย่าเข้ามาออกไป <laughs> หลวงพ่ออยากได้เงินกฐินไม่ใช่ละครับ พวกผมก็เอามาถวายให้แล้วนี่ไง แต่พวกผมมันบุญญาวาสนาน้อยนักมาไม่ทันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะรถบัสของพวกเราประสบอุบัติเหตุดิ่งเหวไฟไหม้ตายกันยกคัน แต่ก็ยังดีที่เหลือเงินต้นกฐินอยู่ พวกผม ยังมีจิตศรัทธาจนวาระสุดท้าย ก็เลยอยากเอามาถวายหลวงพ่อให้แล้วเสร็จนะครับ ไม่ไม่อาตมาไม่รับของจากผี รับหน่อยเถอะหลวงพ่อ หลวงพ่อชอบเงินไม่ใช่เหรอ กลิ่นเงินน่ะมันหอมนะว่าไหม <laughs> ผีเจ้าภาพกับขบวนแห่กฐินผีค่อยๆเดินเข้ามาหาหลวงพ่ออย่างช้าๆ พวกเขารู้แล้วว่าหลวงพ่อหนึ่งเป็นพระที่มีความโลภ ชอบอมเงินทำบุญชอบอมเงินวัด ทำให้ศาลาที่สร้างมานานมากแล้วสร้างไม่เสร็จสักที พวกเขาจึงอยากสั่งสอนให้หลวงพ่อหวาดกลัว และไม่กล้าอมเงินวัดอีก หลวงพ่อหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ท่านวิ่งหนีเตลิดออกไปนอกวัดจนไปถึงป่าช้า เขาไม่รู้เลยว่าจะหลบผีตรงไหนดี เขาเหลียวไปเห็นหลุมศพถูกขุดเอาไว้เขาจึงรีบกระโดดเข้าไปหลบในหลุมศพนั่นทันที แต่ก็หนีไม่พ้น เพราะผีสมพงษ์กับพวกค่อยๆเดินขบวนกฐินมาอย่างช้าๆและทำการล้อมรอบหลุมศพเอาไว้ พวกมัน อ้าปากกว้างจนเห็นเหรียญบาทในปาก หลวงพ่อหนึ่งกลัวมากนอนตะแคงข้างและขดตัวอยู่ภายในหลุมศพ พร้อมตะโกนขับไล่ให้ผีออกไป ออกไปออกไปให้หมด อาตมากลัวแล้วอย่ามาหลอกหลอนอาตมาเลยออกไปให้หมดเดี๋ยวนี้ จนสักพักใหญ่ๆ เสียงขบวนแห่ต่างๆก็เงียบลง หลวงพ่อหนึ่งลืมตาขึ้น มองไปรอบๆพบเจอแต่ความว่างเปล่า ขบวนแห่ผีที่มาทอดกฐินก็หายไปหมดแล้ว ตอนนี้หลวงพ่อแกนึกขึ้นได้ว่ามีเงินจากพวกผีขบวนแห่ที่ได้นำมาถวายอยู่ภายในวัด หากมีญาติโยมหรือคนอื่นๆมาเห็นเข้า ก็อาจจะโดนขโมยหรือเก็บเอาไป ด้วยความโลภและยังไม่เข็ดหลาบ หลวงพ่อจึงรีบวิ่งกลับไปที่วัดอย่างทุลักทุเล เขาเห็นต้นกฐินที่ประดับด้วยเงิน ถูกวางพิงไว้กับเสาศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จ หลวงพ่อรีบเอาย่ามขึ้นมา แล้วรีบโกยเงินเข้าย่ามจนเต็ม แต่อยู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเสาศาลาไม้ที่ไม่ได้มีคนดูแลอยู่นานหลายปี มันถูกมดปลวกที่กัดกินจนไม้ผุพัง เสาไม้ศาลาได้ล้มทับร่างหลวงพ่อหนึ่งทันที หลวงพ่อเจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมาก เขาพยายามตะโกนเรียกให้คนมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเขาแม้แต่คนเดียว มีเพียงแต่ผีนายสมพงษ์กับพรรคพวกที่ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะครับหลวงพ่อ ศาลาที่มีแต่เสา เสาก็ดันมีมดปลวกกิน ตอนนี้ มันล้มทับร่างของหลวงพ่อแล้ว ถ้าหลวงพ่อนำเงินที่ได้จากงานบุญกฐิน บุญผ้าป่า มาสร้างศาลาให้เสร็จ ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะ เห็นไหมล่ะ ว่าบาปกรรมเนี่ย มันติดจรวดไวกว่าเน็ต ห้าจี ซะอีก เวรกรรมมันเลยทำงานทันที กับพระที่ชอบอมเงินวัดยังไงล่ะ <laughs> เสียงหัวเราะของผีนายสมพงษ์กับพรรคพวกขบวนแห่ผีดังกึกก้องไปทั่ววัด ทำเอาหลวงพ่อหนึ่ง หวาดกลัวจนแทบเสียสติ และภาพก็ตัดวูบไป กระทั่งถึงตอนเช้ามีมัคคทายกวัดมาเห็นหลวงพ่อหนึ่งเข้าจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล ผลตรวจปรากฏว่าหลวงพ่อหนึ่งไม่เสียชีวิต แต่เขากลับพิการเดินไม่ได้ตลอดชีวิต ส่วนเงินในย่ามนั้นมัคคทายกวัดที่เห็นเข้าก็มีความโลภ จึงได้ยักยอกเก็บเอาไว้ส่วนตัว แต่เขาก็หนีไม่พ้นที่ผีนายสมพงษ์และขบวนแห่ผีของนายสมพงษ์ ได้ตามมาหลอกหลอนมัคคทายก และให้มัคคทายกรีบเอาเงินไปคืนวัดเดี๋ยวนี้ เพราะความตั้งใจ ของการทำบุญกฐินในครั้งนี้เพื่อถวายปัจจัยทั้งหมดให้กับวัด ได้นำไปสร้างศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จ หากมันผู้ใด ยักยอกเงินวัดหรืออยากได้เงินทำบุญไปใช้ส่วนตัว มันผู้นั้นต้องชิบหาย พวกข้า จะตามหลอกหลอนพวกมัน จนพวกมันไม่สามารถข่มตานอนหลับได้ พวกมันต้องฝันร้าย และชิบหายไปตลอดชีวิต แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่าบาปบุญและเวรกรรมนั้นมีจริง เพื่อนๆคิดว่าผีนายสมพงษ์ทำถูกแล้วหรือไม่ ที่คอยหลอกหลอนคนที่คิดจะยักยอกเงินของวัด ไม่แน่ เสียงขบวนแห่ข้างนอกบ้านของคุณ อาจจะเป็นเสียงขบวนกฐินของนายสมพงษ์ ก็เป็น ได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ